จังหวัดหนองคายปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สำนักงานประมงจังหวัดหนองคาย จัดพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำจำนวน ห้าแสนสิบ ตัว ลงในอ่างเก็บน้ำห้วยหินสิ่ว ตำบลพระพุทธบาท อำเภอศรีเชียงใหม่ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เช้าวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่อ่างเก็บน้ำห้วยหินสิ่ว บ้านไทยเจริญหมู่ที่ สี่ ตำบลพระพุทธบาท อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย นายรณชัยจิตวิเศษ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานในพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ที่กรมประมง โดยสำนักงานประมงจังหวัดหนองคายจัดให้มีขึ้น ด้วยวันที่ สาม มิถุนายน เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี กรมประมงจึงได้เห็นชอบให้ดำเนินการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการถวายความจงรักภักดี และถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และเพื่อเป็นการเพิ่มปริมาณสัตว์น้ำ และอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำให้มีความสมบูรณ์ เป็นแหล่งอาหารโปรตีนแก่ประชาชน โดยพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำในครั้งนี้ ได้รับการสนับสนุนพันธุ์สัตว์น้ำจากศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดจังหวัดหนองคาย จำนวน ห้าแสนสิบ ตัว แยกเป็นปลาบึกจำนวน สิบ ตัว ปลานิลจำนวน สองแสนห้าหมื่น ตัว และปลาในจำนวน สองแสนห้าหมื่น ตัว หลังจากปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำยังได้มีการปลูกต้นไม้อีกด้วย ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคายรายงาน